ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับเชมอีกครั้งนะคะกับ ChaChaaim Channel ค่ะ คลิปวิดีโอของเชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดกระเป๋าสตางค์ค่ะ What's in my wallet 2021 นั่นเองนะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่ชะเอมเนี่ยใช้เป็นประจำทุกวันเนาะก็ใช้มายาวนานมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามีด้วยกันทั้งหมด 2 ใบ ก็จะเป็นใบเล็กนะคะ แล้วก็ใบใหญ่เนาะขึ้นอยู่กับกระเป๋าที่เราใช้ออกไปข้างนอกในแต่ละวันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยไปติดตามชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เชมขอเริ่มจากใบเล็กก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเป็นใบที่ใช้บ่อยมากกว่าเนาะในช่วงนี้นะคะ ก็นี่เลย ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะของหลุยส์วิตตองนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลาย Damier Ebene นะคะ ก็เป็นลายโปรดของเชมเนาะรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อรุ่นRosaliecoinpurse นะคะ ใบนี้เนี่ยได้มาเป็นของขวัญครบรอบแต่งงาน 5 ปีนะคะ จากคุณสามีนั่นเองนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ คิดว่าคุณสามีเขาคงจะรู้แหละว่าเราแบบเตรียมจะซื้อกระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะคะ ก็เลยซื้อตัดหน้ามาเซอร์ไพรส์เชมก่อนนะ เชมก็เลยได้ฟรีมานะคะ ก็ happy นะทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยมาดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแปะนะคะ สีชมพูเนาะนี่ พอเปิดเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น canvas สีชมพูด้านในนะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นซิปแบบนี้เนาะที่เพื่อนๆสามารถตามชื่อกระเป๋าเขาเลยนะ เพื่อนๆสามารถใส่เหรียญใส่อะไรได้นะคะ แต่ว่าเชมไม่ได้แบบพกเหรียญอะไรเลยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้บัตรเครดิตเดบิตอะไรพวกนี้เนาะก็ช่องนี้นะคะเชมก็จะมีเงินสำรองไว้นะ แบบเป็นพวกแบบดอลลาร์นะคะ หรือว่าพวกแบบ20 ดอลลาร์อะไรแบบเล็กๆน้อยๆแบบ just in case เนาะมาดูนะคะช่องเนี่ยเขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมดช่องนี้นะคะนี่ช่องเล็กด้านหน้า ช่องกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็ ช่องเล็กด้านหลัง แล้วก็ช่องใหญ่อีกอันนึงด้านหลังนะคะเอาจริงๆก็มีประมาณ 4 ช่องอะนะที่เพื่อนๆแบบสามารถใส่บัตรอะไรต่างๆได้นะคะ มาเริ่มจากช่องแรกกันเลยนะคะ ช่องนี้นี่รู้สึกว่าเชนจะใส่ไว้ 2 ใบเนาะก็จะเป็นdriver license นะคะนี่แล้วก็เป็นบัตร credit card นะคะของห้าง Nordstrom นะเชฟก็จะมีบัตรพวก shopping ซะเยอะนะคะ เพราะว่า shopping ตลอดนะ ส่วนช่องใหญ่ตรงกลางนะคะเชมก็จะมีนี่มี card holder 2 อันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอง card holder นะคะ Little Twin Star อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่า กิกิลาล่าเนี่ยเขาแทรกซึมไปทุกจุดนะคะในชีวิตของชาเอมนะ แม้แต่กระเป๋าสตางค์เราก็มีซอง card holder ของเขานะคะ อันนี้เนี่ยเป็นซอง card holder ที่ใส่เกี่ยวกับพวก insurance ต่างๆเนาะของ ชาเอมกับออสตินนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกบัตรแบบ insurance แบบ health insurance เนาะ2ใบนะคะ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็น insurance ของพวก dental นะคะอีก 2 ใบนะ ก็จะเป็นของชะเอมกับลูกนะคะ เราก็จะแยกใส่ตรงนี้ไว้นะ แบบสะดวกสะดวกหยิบง่ายนะคะ ส่วน card holder อีกอันนึงนะคะ นี่ตรงโซนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็น Little Twin Star อีกแล้วนะคะ Card holder นี้นี่ก็ไม่ได้ใส่บัตรอะไรนะคะ แต่จะเป็นแนวพวกความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็แบบสายมูนิดนึงอะนะทุกคนนี่ซองแดงๆแบบนี้เนาะ อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าตอนนั้นชะเอมได้มาจะเป็นช่วงปีชงของชะเอมนะคะ ซึ่งไม่รู้กี่ปีแล้วอะเนาะแล้วเราก็ไป วัดนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นวัดเล่งเน่ยยี่2นะคะเขาก็เป็นยันแบบยันมหาโชคมหาลาภอะไรต่างๆอะเนาะ เนี่ยนะคะ เราก็เลยเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วนี่ก็อีกใบหนึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าเขียนว่าอะไรก็มาคู่กันในซองแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บไว้เนาะเป็นสิริมงคลนะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นกงของชะเอมนั่นเองนะคะ ก็นะเป็น พ่อของคุณพ่อชะเอมนะคะ เหมือนกับว่า ก็แจกจ่ายไว้ให้ลูกหลานเหมือนแบบกงจะคอยแบบคุ้มครองเรา เราก็เลยพกติดไว้นะคะ อุ่นใจแบบ พกมายาวนานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเนาะจนตอนนี้ก็ที่เคลือบนะคะ ก็ ลุยหมดแล้วนะคะทุกคน ส่วนช่องด้านในต่อมานะคะ ก็จะใส่พวก credit card อะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้นะคะ แล้ว ด้านหลังสุดนะคะ ก็จะเป็น credit card นะคะของพวกร้าน shopping ต่างๆ อีกเหมือนกันนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนขนาดของเจ้า rosaliecoinpurse นี้นะเชมคิดว่าก็แทบจะฟิตกับทุกกระเป๋าอะนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้เนี่ย รู้สึกว่าความกว้างของเขาตรงนี้นะคะ จะประมาณ3.15 นิ้วนะคะ แล้วก็ความสูงแนวตั้งแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณ 4.33 นิ้ว และความอ้วนนะคะก็แค่ 0.98 นิ้วเท่านั้นเองนะคะ ก็กระเป๋าพวก mini bag ทั่วไปนะคะ ก็สามารถที่จะใส่เจ้า rosaliecoinpurse นี้ได้นะคะ ก็ถือว่า happy มากๆเนาะใบนี้ มาต่อกันที่กระเป๋าสตางค์ใบยาวนะคะ นี่ก็จะเป็นใบนี้เลยค่ะนี่ ใบนี้นะคะเขาชื่อรุ่นว่า brazzawallet นะคะ จริงๆแล้วใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ในหมวดของmen wallet นะคะ แต่ว่านะชะเอมก็ชื่นชอบมากๆนะคะ ได้มาใบนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ 8 ปีที่แล้วมั้งเป็นแบบของขวัญวันเกิดนะคะ จากคุณสามีอีกแล้วนะคะทุกคนเป็นลาย monogram canvas นะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์ที่ค่อนข้างแบบแบบแบนๆไม่ตุงนะ และใส่บัตรได้เยอะมากๆเลยนะคะ แบบสามารถจุได้ถึงแบบ16 ช่องเลยนะ ใบนี้เนี่ยส่วนมากชะเอมจะใช้เวลาเราไปแบบเดินทางไกลกลับเมืองไทยหรือว่าไปเที่ยวแบบทริปต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนขนาดของเขานะคะ ใบนี้เนี่ยความยาวนะคะจะประมาณ 7.5 นิ้วนะคะ และความกว้างตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณ 3.9 นิ้ว ส่วนความอ้วนของเขานะคะ ก็จะประมาณ 0.8 นิ้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าชะเอมพกบัตรอะไรไว้บ้างนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัตรที่ไม่ค่อยได้ใช้มากนะคะ ช่องแรกนะคะของด้านนี้เนี่ยก็จะเป็น debit card นะคะ แล้วก็มี Credit card และอันนี้นะคะก็จะเป็นบัตรประชาชนที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็เป็นบัตรdriver license ที่เมืองไทยเนาะ อันต่อมาก็จะเป็น TAM card นะคะ เป็นบัตรย่อมาจากคำว่า techniques นะคะ of alcohol management นะคะ คืออย่างที่บางคนอาจจะรู้ว่าเชมเคยทำงานที่โรงแรมแอนด์คาสิโนมาก่อนนะคะ ก็เขาก็จะ require นะคะให้ employee ทุกคนนะทำบัตรนี้ไว้ บัตรต่อมาก็เป็นบัตร absent reporting นะคะ ก็คือเป็นบัตรแบบว่าย้ำเตือน remind นะพนักงานว่าถ้าอยากจะลาก็สามารถลาทางออนไลน์ได้หรือไม่ก็ call แบบ hotline นะโทรมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปโพลารอยด์นะคะของออสตินนะตอน 4 เดือนนะคะ กับรูปตอนที่เชมออฟแต่งงานนะคะมาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นของที่เมืองไทยล้วนๆเลยนะคะ มาเริ่มกันที่อันแรกด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นบัตร M Card นะคะ เป็นบัตรพวกส่วนลดต่างๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นบัตรของ Central นะคะ หรือ Robinson อะไรพวกนี้ก็จะชื่อ The One Card นะคะ เราก็จะไม่พลาดนะคะ ที่จะมีบัตรส่วนลดของห้างต่างๆ ไม่ว่าเราจะอยู่อเมริกาหรืออยู่เมืองไทยก็ตามนะ เราก็ต้องขอมีนิดนึงนะคะ แล้วต่อมาอันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นบัตรสมาคมศิษย์เก่านะคะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะ ตอนที่เชมเรียนปริญญาโทนะคะ และอีกอันหนึ่งก็เป็นบัตรตอนปริญญาตรีนะคะ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ ทุกคน มสว นั่นเองนะ และอันสุดท้ายก็เป็นบัตรสมาคมศิษย์อัสสัมชัญคอนแวนต์นะคะ บัตรสมาชิกตลอดชีพนะคะ เราก็ยังมีเก็บไว้อะเนาะ ส่วนอย่างที่บอกว่าไม่ได้พกเงินสดอะไรอะเนาะ เพราะฉะนั้นตามช่องต่างๆนี้ก็จะโล่งๆเลยนะคะ แต่น่าจะมีพก แบบว่าเก็บไว้นะ อ๋อ นี่อยู่ในช่องซิปนะคะ ก็ 50 เหรียญนะคะ 50 เหรียญดอลลาร์นะ เก็บไว้นะคะ ฉุกเฉินเนาะ แล้วอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแนวแบบซองแบบขวัญถุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่ารักมาก เป็นซองของนารยานะ นี่ เป็นลายแบบมังกรนะคะ สีแดงแบบนี้ ด้านในรู้สึก ใส่เงินไว้นะคะ 100 บาทไทยนะคะ ก็นะ เก็บไว้นะคะ ขวัญถุงอะไรอย่างนั้นมั้ง มูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ เชมก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปวิดีโอในวันนี้ของเชมกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมช่วยเชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ใครยังไม่เคย subscribe เนี่ย ก็ช่วยเชมกด subscribe นิดนึงนะ เราจะได้มาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคอมเมนต์อะไรหรือว่ามีคำถาม อยากจะมาพูดคุยกับชะเอมเนี่ย ก็สามารถ leave comment ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยล่ะค่ะ ยังไงวันนี้ชะเอมขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บาย